ถามว่าเวลาโยมโกหก สมัยก่อนเราเคยขโมยเงินแม่สมมติเราขโมยเงินแม่ เราจะบอกความจริงแม่เรามาเราก็ไม่บอก ถามว่าทั้งสองท่านเนี่ย เขายังไม่เล่าให้แฟนเขาฟังเลยว่ามีเรื่องอะไร ถูกไหมโยม แต่เมื่อเขามาอยู่กับอาตมาใช่ไหม ยังไงเขามาเป็นลูกศิษย์เขามาบวชมาปฏิบัติมาอยู่ใกล้อาตมา ยังไงเขาก็ต้องเล่าบางอย่างบางสิ่งให้อาตมาฟังอยู่แล้ว ก็คืออาตมาก็ต้องการค้นหาความจริงเหมือนกัน
มาเพราะดาราก็อาจจะไปเพราะดาราได้เช่นกันสำหรับวัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเพราะตอนนี้เหล่าดาราไฮโซ ลูกศิษย์วัดปลุกกระแสหลอกสติกเกอร์วัดท่าไม้ออกประท้วงการช่วยเหลือโยคีปอโยคีโรเบิร์ต จากวัดต่างจังหวัดไร้ชื่อเสียงมาเป็นวัดไฮโซที่มีลูกศิษย์ลูกหาเซเลบคับคั่งไม่ว่าดาราระดับซุปเปอร์สตาร์นักการเมืองระดับรัฐมนตรีข้าราชการระดับบิ๊กนักธุรกิจระดับเจ้าสัว กว่าจะถึงวันนี้ที่มีศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศเงินไหลเข้าวัดวันหนึ่งมากมายไม่แพ้ห้างสรรพสินค้าถือเป็นผลงานสุดยอดของเดี่ยวมือหนึ่งพระยานวิกรมหรือหลวงพี่อุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ที่เปิดตัวอุ้มสองโยคีจนเป็นกระแสฮือฮา ทีมงานถอนหมุดข่าวได้รับข้อมูลเชิงลึกจากเจ้าหน้าที่หน่วยหนึ่งในอำเภอกระทุ่มแบนลำดับความเป็นมาของหลวงพี่อุเทนและวัดท่าไม้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เริ่มบวชตอนอายุ 22 ปีเมื่อปี 2540 ที่วัดท่ากระบืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครของหลวงปู่รุ่งเกจิอาจารย์ชื่อดังซึ่งท่านได้มรณภาพไปนานแล้วตั้งแต่ปี 2500 โดยหลวงปู่รุ่งได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสามเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคตะวันตก ตอนเป็นพระลูกวัดท่ากระบือหลวงพี่อุเทนศึกษาวิชาสายมูทั้งการปลุกเสกเลขยันต์และตำราโหราจารย์ อยู่มาวันหนึ่งหลวงพี่อุเทนก็เล่าว่าตัวเองฝันเห็นหลวงปู่รุ่งเรียกร้องให้ไปพัฒนาวัดท่าไม้ซึ่งเวลานั้นยังเป็นวัดยากจนมีกุฏิแค่สองหลัง มีหลวงปู่รุ่งหนุนหลังซะขนาดนั้นหลวงพี่อุเทนจึงได้ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าไม้สมดังตั้งใจเมื่อปี 2549 อายุได้ 31 ปี หรือเท่ากับใช้เวลาบวชแค่ 9 ปีก็พาสชั้นขึ้นเป็นพระผู้ใหญ่ ว่ากันว่าชื่อเสียงในการเป็นหมอดูของหลวงพี่อุเทนดังเป็นพลุแตกจากกรณีของพลตำรวจโทฉลองสนใจ เวลานั้นพลตำรวจตรีฉลองมีตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 มาให้หลวงพี่อุเทนตรวจดวงชะตา หลวงพี่อุเทนแนะนำพลตำรวจตรีฉลองอย่าขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เพราะบารมีไม่ถึงขึ้นได้ก็อยู่ไม่ได้นานให้ไปขึ้นตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่หน่วยงานหลักจะดีกว่า แต่พลตำรวจตรีฉลองสวนกลับหลวงพี่ว่าตัวเขาเป็นถึงเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจ 26 ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่กำลังมีอำนาจสูงสุดณเวลานั้นทำไมจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ไม่ได้ พอขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ติดยศพลตำรวจโทก็ปรากฏว่าอยู่ได้แค่ปีเดียวพันตำรวจโททักษิณก็ถูกรัฐประหารสิ้นอำนาจไป ส่วนพลตำรวจโทฉลองถูกล้างบางตามเพื่อนไปด้วย อยู่ได้ไม่นานจริงๆตรงตามคำทำนายของหลวงพี่อุเทนเป๊ะ บิ๊กตำรวจที่เป็นศิษย์วัดท่าไม้ยังมีพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายในยุคเรืองอำนาจ รวมถึงพลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงคล้ามซึ่งรายหลังนี้ศรัทธาแรงมากถึงขั้นให้ลูกชายมาบวชที่วัดท่าไม้และส่งภรรยามานุ่งขาวห่มขาวช่วยงานวัดอย่างสุดกำลัง ในส่วนของซุปตาที่ขึ้นกับวัดท่าไม้ก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นอ้ำพัชราภา ณเดชน์ ญาญ่า ป๋อณัฐวุฒิ มาริโอ ขวัญอุสามณี เคนภูภูมิ ดีเจพุทธกับจุ๋ยวรัทยา แต่คนที่ร่วมพิธีสายมูของหลวงพี่อุเทนแบบเต็มตัวกว่าใครก็คือจักรจันทร์อคัมศิริมานอนลงที่วัดท่าไม้นานหลายวันช่วงที่อกหักรักคุดรุนแรงจากพระเอกไม้เลื้อยชาคริตแย้มนาม นอกจากมีคนดังสายต่างๆมาช่วยพัฒนาวัดแล้วยังคิดเทคนิคการตลาดด้วยการติดสติกเกอร์ชื่อวัดท่าไม้กับรถส่วนตัวให้ฟรี เป็นการสร้างการจดจำแบรนด์จนแพร่หลายในช่วงหนึ่ง สติกเกอร์คำว่าวัดท่าไม้ถือเป็นแฟชั่นบนท้องถนนกลายๆอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบล่าสุดพบว่าตอนนี้ทางวัดไม่ได้แจกสติกเกอร์ฟรีแล้วใครอยากได้ให้หยอดเงินบริจาคใส่ตู้แล้วหยิบไปคนละแผ่นสองแผ่น ในส่วนของหลวงพี่อุเทนที่ไม่ชอบโกนผมจะเห็นว่าผมยาวกว่าพระแท้ๆอยู่เสมอจนชาวบ้านเขานินทางานประจำของหลวงพี่อุเทนคือรับดูดวงให้ประชาชนไม่แบ่งชนชั้นวรรณะหลายคนแหกขี้ตามาจองคิวกันตั้งแต่ตี 5หรือ 6 โมงเช้า แต่อย่างไรก็ดีถ้ามีแขกผู้ใหญ่ VVIP โผล่มากลางคันก็จะมีขบวนการลัดคิวให้ได้พบหลวงพี่ก่อนพอตื่นมารอคิวก็นั่งตาปริบๆกันไป หลวงพี่ก็เคยดูดวงตัวเองโดยบอกว่าจะมรณภาพตอนอายุ 41 ปีจึงต้องรีบสร้างบุญกุศล แต่ไปไปมามาตอนนี้ก็อายุ 47 ปีแล้วก็ยังดูแข็งแรงดีไปตะลุยชายแดนตอนดึกๆกับสองโยคีเพลย์บอยได้สบายสบาย ทุกวันนี้สภาพภายในวัดท่าไม้เป็นพุทธพาณิชย์ที่ชัดเจนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้รองรับแบบจับฉ่ายทั้งแขกไทยจีนพม่าพร้อมรับทำพิธีสายหมู่สารพัด ที่สำคัญวัดนี้แม้จะปฏิเสธว่าให้การต้อนรับคนทุกระดับชั้นเท่ากัน ไม่ใช่ชอบคนรวยหรือเน้นเรื่องความรวย ตามที่ถูกกล่าวหา แต่ความจริงวัดท่าไม้มีระบบจัดการเป็นแบบวัดพระธรรมกายเป๊ะ คนมาวัดส่วนใหญ่เป็นคนมีฐานะการเงินดี พระก็เลยอู้ฟู่ไปด้วย ที่เห็นได้ชัดก็เป็นญาติสนิทของหลวงพี่อุเทนเอง จากที่มีฐานะยากจน มีอาชีพร้อยมาลัยขาย กลับกลายเป็นเศรษฐีนี ซื้อรถเบนซ์ให้ลูกสาว ขับไปเรียนมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว เรื่องวัดท่าไม้ที่ต้องรู้ที่มันต่างจากวัดอื่น คือไม่มีเมรุเผาศพ และเน้นความสะอาดตาอย่างมาก จนไม่ปรากฏหมาแมวในวัดเลย แม้แต่ตัวเดียว เพราะหลวงพี่ไม่ยอมให้พวกหมาพวกแมวเพ่นพ่านในวัด ถามไถ่ชาวบ้านร้านถิ่นแถววัดไม่ค่อยให้ความศรัทธา มีแต่คนต่างถิ่นที่มาเที่ยว ที่ผ่านมาวัดท่าไม้เคยเผชิญมรสุม เมื่อกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด หรือบช.ปส.เคยเข้าตรวจยึดอุปกรณ์บางอย่างได้ภายในวัดเมื่อปี 2554 จนมีข่าวลือว่าหลวงพี่อุเทนจะหนีออกนอกเมื่อปี 2555 แต่สุดท้ายมีบิ๊กตำรวจเข้าไปเคลียร์จนเรื่องราวระงับไป แต่ร่องรอยความรวยไปโผล่ที่นักการเมืองท้องถิ่นบางคนกลายเป็นเสี่ยระดับร้อยล้านเลยทีเดียว วัดท่าไม้ที่ดูสะอาดสะอ้านก็อาจจะแค่พื้นที่วัด แต่ในอีกมุมอีกด้านอาจจะไม่ใช่อย่างที่เห็น